จำนวนใดคูณกับ หกสิบเอ็ด เท่ากับ หกร้อยสิบ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
ใช้วิธีการหารยาวในการหาคำตอบ ก็จะนำคำตอบก็คือ หกร้อยสิบ มาเป็นตัวตั้ง แล้วนำ หกสิบเอ็ด มาเป็นตัวหารนะคะ หกสิบเอ็ด หาร หก ไม่ได้ ต่อไป หกสิบเอ็ด หาร หกสิบเอ็ด ก็คือ หกสิบเอ็ด คูณ หนึ่ง เป็น หกสิบเอ็ด ใส่เครื่องหมายลบขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้นค่ะ ทำการลบเลข หนึ่ง ลบ หนึ่ง เหลือ ศูนย์ หก ลบ หก เหลือ ศูนย์ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมาวางไว้ข้างๆ ก็คือเลข ศูนย์ นะคะ ต่อไป หกสิบเอ็ด หาร ศูนย์ ก็คือ หกสิบเอ็ด คูณ ศูนย์ ได้ ศูนย์ นะคะ ทำการลบเลข ศูนย์ ลบ ศูนย์ เหลือ ศูนย์ ศูนย์ ลบ ศูนย์ เหลือ ศูนย์ ศูนย์ ลบ ศูนย์ เหลือ ศูนย์ ก็คือคำตอบก็คือ สิบ นำ สิบ คูณ หกสิบเอ็ด เท่ากับ หกร้อยสิบ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง